สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่ Sirirat Organic Garden วันนี้จะพาเพื่อนมา ทำปุ๋ยสูตรไนโตรเจนเนาะบำรุง บำรุงต้น ข่ามะนาว ผักพืชผักในปลูกไว้ในกระถาง นี่ อันนี้เป็นมะนาวเนาะ มะนาวที่ปลูกมาแล้ว สามปีอายุสามปีแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นกิ่งตอนนะนี่ อยู่ในวงล้อซีเมนต์คราวก่อนก็เขาก็เริ่มจะติดลูกติดดอกเนาะ แต่พอดี พี่สิริก็ เอา น้ำหมัก เป็นน้ำหมักของเศษอาหารและน้ำหมักผลไม้เนาะมาลดราดปรากฏว่าฝนตกฝนลงมา ก็ เลย เป็น จากที่ออกดอกก็เลยไม่ติดลูกดอกร่วงแล้วก็ติดยอดเยอะมากเนาะกลายเป็นเขาแตกแตกยอดแตกใบ เพราะว่าให้ได้น้ำมากเกินไป แต่วันนี้พี่สีก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ ต้นเขาก็ งามดีนะแต่ว่าแคนเกอร์ก็ยังอยู่ วันนี้ก็เลยจะมาบำรุงเพราะว่าดินดินยุบแล้วนะดิน ดินที่ต้นในกระถางเนี่ยยุบแล้วนะเวลาเราปลูกพืช ในกระถางหรือในวงล้อเนี่ยนะ เราจะต้อง สิ่งหนึ่งสำคัญเลยคือเราต้องให้อาหารเขานะคะเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะแทงรากขยายรากออกไปหาอาหารเองได้เนาะเราจะต้องเติม เติมอาหารให้กับเขานะอาหารของพืชก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่วันนี้พี่ศรีจะให้เป็นเอ่อ ปุ๋ยไนโตรเจนที่เราได้จากธรรมชาติเนาะ วันนี้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะว่า วันก่อนพี่สิริเอาปุ๋ยใบไม้นะเอาปุ๋ยหมัก เอาใบไม้มาหมักให้เป็นปุ๋ยนะเป็นปุ๋ย อยู่ในดินเนาะสังเกตว่าดินจะร่วนซุยมากเห็นไหมเพื่อน นี่แล้วในในกระถางวงล้อเนี่ยนะ มี ทั้งไส้เดือน แล้วก็มีน้องหอยนะเนี่ย น้องหอย น้องหอยเขาก็มากิน มากินพืชนะ มากิน เนี่ยหอยเจดี เขาก็จะมากิน เอ่อพวกวัชพืชที่พี่พี่สิริใส่ลงไปนะ เนี่ยบางตัวก็คือตายเพราะว่าพี่สิริได้ทะเอ่อเอาเกลือมาโรยนะเพราะมันเยอะไปนะ ตัวที่ยังเป็นอันนี้คือ อันนี้ตายแล้ว อันนี้น้องหอยทาก อันนี้พี่สิริได้เอาน้ำหมัก น้ำหมักของ เอ่อ ผลไม้น้ำหมักเศษอาหารเนาะที่หมักเอาไว้ก็มาลดราดนะแล้วก็เดี๋ยวพี่สิริจะเอา เอ่อ หยวกกล้วย นะหยวกกล้วยเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาได้ทำกิจกรรมเนาะเพราะว่ากล้วยล้ม กล้วยล้มต้นกล้วยล้มเนาะ แล้วก็กล้วยก็กล้วยน้ำว้านะแต่ว่ายังไม่แก่พอดีเขาล้ม ล้มลงมาเนี่ย อ่านเพื่อนมาทัวร์ก่อน นี่ กล้วยล้มลงมา ล้มลงมาแล้วก็พี่สีก็ตัด นะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนดูเนาะ ก็ตัดแต่ง ป่ากล้วย นะ เราก็เลยได้ ต้นกล้วยมาหนึ่งต้นนะ ได้ต้นกล้วยมาหนึ่งต้น นี่ อันนี้คือ ภาพที่ ภาพหลังหลังจากการ เอ่อออกกำลังกายแล้วนะก็สวยงามนะคะ ป่าก็เตียนโล่งนะ นี่ นี่เหลืออีกหนึ่งหม่อง หนึ่งหม่องยังไม่ได้ทำ นะแรงหมดก่อนตอนนี้มาดูแลต้นมะนาวก่อน เพราะเดี๋ยวฝนจะตก อ่ะนอกเรื่องเนาะพาทัวร์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เลยถ้าเราปลูกกล้วยเราก็ได้ประโยชน์นี่คือปุ๋ยสูตรไนโตรเจนของพี่สิรินะ ก็ใช้หยวกกล้วยเนาะอันนี้เป็น เป็นก้านกล้วยแล้วก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่สิริจะเอามา ย่อยสลาย เอ่อหยวกกล้วยก้านกล้วยเนาะเพราะว่า เอ่อใน เนี่ยในในหยวกกล้วยพวกเนี้ยเขาจะมีแร่ธาตุสารอินทรีย์วัตถุเยอะมากก็คือใน เอ่อธาตุไนโตรเจนปุ๋ยไนโตรเจนเนาะเพราะว่าไนโตรเจนสูตรปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยเขาจะไปช่วยบำรุง ช่วยบำรุง เอ่อต้น พืชผักของเรานะโดยเฉพาะกับเอ่อที่เราเอาไปใช้บำรุงดินเนาะเขาจะมีมวลสารไนโตรเจนเพื่อไปสร้างเอ่อ ธาตุอินทรีย์วัตถุในดินได้เยอะได้เร็วนะคะแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยนะก็ไปเพิ่มมวลธาตุอินทรีย์ในดินให้กับ กระถางมะนาวนะเพื่อนส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาก็จะไปย่อยสลาย แร่ธาตุสารอินทรีย์วัตถุในในดินนะคะทำให้ดินเกิดมีมวลธาตุอินทรีย์วัตถุเยอะขึ้นก็จะทำให้ ได้มีมวลธาตุอาหารบำรุงต้น มะนาวนะต้นมะนาวหรือต้นพืชผักที่เราปลูกในกระถางนะคะก็จะทำให้ดินไม่ขาดธาตุอินทรีย์หรือธาตุสารอาหารในดินพี่สิริก็จะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้ไม่สาธิตนะนี่ทำจริง นะทำจริง แต่ว่าจะทำให้เพื่อนดู เพราะว่าพี่สิริก็ทำมา หลายรอบแล้วนะเวลาเราจะใช้ปุ๋ยของหยวกกล้วยเนี่ยนะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆซะหน่อยนะเพราะว่าเรา เอามาใส่กระถางใช่ไหม เพราะว่ามันจะได้ย่อยเร็ว ถ้าเราทำเป็นชิ้นใหญ่มันก็จะย่อยช้า นี่พี่สีก็หั่น แล้วเนาะอันนี้คือแบบตั้งแต่เช้าแล้วนะเพื่อนตั้งแต่เจ็ดโมง ตอนที่ทำคลิปนี่ก็ จะอยู่ประมาณจะสิบโมงจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะ ก็เพิ่ง ก็เพิ่งจะเสร็จยกก็เลยต้องมานั่งทำคลิป แชร์ให้เพื่อนดู อันนี้ที่แชร์นี่ก็แบบว่าเพื่อนๆที่ เกษตรที่ มือใหม่เนาะ ก็ยังไม่รู้ ก็แชร์ให้เพื่อนรู้นะ หรือ เพื่อนๆที่เป็นชาวสวนอยู่ นะ ก็จะพี่สิจะมาแชร์ด้วย สิ่งที่ถ้าเราเอา หยวกกล้วยต้นกล้วยไปใส่ กองทำปุ๋ยเนาะเราก็ใช้มวลจุลินทรีย์จากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ช่วยย่อยสลายเพื่อที่เราจะได้ ปุ๋ย ไนโตรเจนอย่างดีนะ เนี่ย ก็ใส่ลงไป ประมาณ สามสิบวัน นะมันก็ย่อยหมดแล้วเพื่อนๆนะ เดือนหนึ่งเราก็เติมครั้งหนึ่งเติมธาตุสารอาหารลงไปในดินนะคะ นี่ นะ ก็จะ ทำให้ดินเรา ที่อยู่ในกระถางเนี่ย ก็จะ รากก็จะไม่ไม่รากของมะนาวก็จะไม่ไม่โดนแดดเนาะไม่โดนแดดต้นก็จะสมบูรณ์คราวนี้จุลินทรีย์นี่พี่สีก็ไปผสมน้ำเนาะ เนี่ย อ่ะก้มลงมา เนี่ยเอาผสมน้ำแล้วนะ อันนี้หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรพี่สิริก็ผสมน้ำทางนี้ก็ยี่สิบลิตรนะเราก็ลดลาดลงไปที่ บนเอ่อ หยวกกล้วยเนี่ยเราลดลาดลงไป นะเนี่ย จุลินทรีย์ตัวนี้มันก็จะไปย่อยสลาย ไอตัวหยวกกล้วยนะ ให้ สลายเอนไซม์ได้เร็วนะ ก็จะทำให้ รากของต้นมะนาวดูดซึมเอาธาตุอินทรีย์พวกนี้ ไปบำรุง เพื่อที่เขาจะได้เติบโตเนาะแตกยอดแตกใบออกดอก อันนี้เป็นสูตรที่เราจะสำหรับ ต้นพันธุ์ที่ จะทำให้ ต้น แตกยอดแตกใบเนาะแล้วก็ต้นจะได้ขยายใหญ่ขึ้นคราวนี้ส่วนตรงเนี้ยต้นมะนาวเนี่ยเขาปลูกมาสามปีเนาะมันยังไม่ออกลูกพี่สิริก็เลยวันนี้ก็ ตอนแรกคิดว่าฝนจะคงไม่ตก แต่ดูเหมือนตอนนี้จะครึ้มๆเหมือนฝนจะตก พี่สิริก็เลยจริงๆงดน้ำเข้ามา ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ ก็พี่สิริก็กลับมาดูดินก็ร่วนซุยดีนะ เนื่องจากเราได้ทำการใช้ใบไม้เนาะ ใช้ใบไม้แล้วก็เอา เศษของ กล้วยนี่แหละ หมักลงไปนะคะ แล้วก็มีน้ำหมักของ เอ่อพืชผักเศษอาหารนะ พี่สิริก็เอามาใส่ นะ ก็ ตอนแรกก็คิดว่าเราจะเป็นวิธีแกล้งมะนาว แกล้งมะนาวให้ออกลูกเนาะ แต่ก็กลายเป็นว่าฝนตกแล้วนะ ตอนนี้ฝน ฝนตกแล้วก็เลย ต้องมาบำรุงให้ ให้ดินเต็ม เพราะว่าดินในกระถางยุบลงไปนะ นี่ เราก็เพิ่ม อาหารธาตุไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้ถ้ามันเป็นหน้าฝนอยู่นะ เราก็ อาจจะต้องรอให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติ คือให้เขาแตกยอด แตกยอดออกดอกตามฤดู ธรรมชาติของเขานะคะ อันนี้ก็คือสิ่งเล็กๆที่พี่สิรินำมาแชร์นะ ท่านเพื่อนท่านใดที่มาชมแล้ว คิดว่าคลิปนี้มีสาระและประโยชน์ก็กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปแล้วก็สาระดีๆจาก Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้ ก็ มีสาระเล็กน้อยเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวพี่สิริก็จะมาอัปเดต ตอนนี้แคนเกอร์ก็รู้สึกว่า อาการดีแล้วนะจ๊ะ นี่ จาก เอ่อ น้ำ น้ำกาแฟเนาะ น้ำกาแฟ กาแฟ ผงกาแฟ น้ำกาแฟ พี่สิริไม่ได้หมักเนาะ เอากาแฟ เอากาแฟมาฉีดพ่น ก็สามารถที่จะช่วยแคนเกอร์ได้ แล้วก็กับ น้ำยาเส้นนะ น้ำยาเส้น น้ำยาเส้น แล้วก็น้ำส้ม ปรากฏว่า แคนเกอร์ก็ อาการดี ดีขึ้น มีคลิปนะคะ มีคลิปในในกลับไปดู เข้าไปดูย้อนหลังในช่อง Sirirat Organic Garden ได้นะคะ พี่ซีก็ทำวิธีปราบแคนเกอร์เนาะ กำจัดเพลี้ยแล้วก็แคนเกอร์เนี่ย ก็ ก็เขาก็น้อยลงเนาะ มีการดีขึ้น ใบก็เริ่ม มีแบบ อันนี้เป็นใบเก่าๆที่ยังมีอยู่เนี่ยนะ แคนเกอร์เนี่ย เดี๋ยวพี่สิริก็ต้องมา มันต้องตัดออกนะเพื่อนนะ คือต้องตัดออก ต้องตัดออกแล้วก็ต้องมาเก็บออก ก็ต้องมีเวลาหน่อยเนาะ แต่ถ้าเป็นชาวสวนที่เขาทำ เยอะๆ เขาก็จะตัดให้ต้นโกนไปเลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะเพื่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะว่าพี่ศรีจะพาเพื่อนมาทำอะไร มันก็มีเรื่องให้ทำทุกวันนะสำหรับเราชาวสวนนะไม่มีวันหยุดนะมีเรื่องให้ทำทุกวัน จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าพี่ศรีก็ กล้วยล้มเนาะกล้วยล้มก็เลยต้องทำงาน เพราะว่าถ้าไม่ทำงานอาจจะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดด้วยนะก็ เพราะแดดถ้าแดดร้อนก็จะทำยาก นะ คุณนะ ได้กล้วยกินแล้วเห็นไหมเพื่อน ได้ ได้ต้นกล้วยไป ดูแลทำปุ๋ยให้กับพืชผัก แล้วเราก็ยังได้กล้วยกินด้วยนะ จริงแล้วปลูกกล้วยนี่ประโยชน์ประโยชน์ของเขาทั้งต้นเลยนั้นเพื่อน ปลูกต้นเดียวเนี่ยนะเราได้ประโยชน์มากมายนะคะ ก็เป็นว่าคือเราปลูกกล้วยดีที่สุดนะ นี่ได้กล้วยกินด้วย ได้ปุ๋ยด้วยเห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม ได้ปุ๋ยใส่ต้นไม้ด้วยนะคะ ได้กินด้วย ผลงานผลงานเนาะ นี่ สางแล้ว ไม่รกแล้วสวยงาม ค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนยังมีงานต่อ ยังมีงานต่อมีงานอีกเยอะ